สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดในคลิปหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน อี พี ที่ยี่สิบ หัวข้อย่อยจิตมาร เอาไว้ตรวจสอบตนเองนะครับ ลุงก็เอาไว้ดูอ่าน ฟังแล้วก็ลุงจะได้ดูว่า ตอนนี้ลุงเป็นจิตมารหรือยัง <laughs> คือจิตมารเนี่ยมีกันได้ทุกคนนะนะครับถ้ายังยังเป็นปุถุชนอยู่นะ มันก็จะมี จิตมารเหล่านี้เกิดขึ้นเราจะต้องสำรวจตัวเองนะครับ มันตรวจตราอยู่ว่าตอนนี้สภาพจิตเราเนี่ยเป็นอย่างไร มีคุณสมบัติของจิตมารอยู่หรือไม่นะครับถ้ามีอยู่เราก็พยายามกำจัดออกไป นะครับจะได้ไม่ เอ่อ ไม่เป็นเชื้อ หรือไม่เป็นวิบากหรือกรรมที่ส่งผลแล้วเรียกว่าวิบาก นะครับ หรือวิบากกรรมเนี่ยให้เราต้องไปลงอบายภูมิเพราะถ้าจิตเราเนี่ยจิตสุดท้ายเราเนี่ยเป็นจิตมารเนี่ยอันนี้อบายภูมิแน่นอนนะครับนะ บุญอะไรก็ช่วยอะไรเราไม่ได้จิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ยเป็นจิตมารได้จบเลยนะครับ อืม ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะ จิตมารเนี่ยมันส่วนส่วนมากก็มันมี ผลมาจากนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าเป็นกิเลสหลักๆอ่ะ ซึ่งกางกั้นความสำเร็จ ในทางธรรมะธรรมะ นิวรณ์ห้าประกอบด้วยหนึ่งกามราคะ อันที่สองก็คืออิจฉาพยาบาทอาฆาตอันที่สามก็คือขี้เกียจง่วงเหงาหาวนอน อันที่สี่ฟุ้งซ่านอันที่ห้าคือความลังเลสงสัยในคุณพระรัตนตรัย อันนี้นะ เป็นปัจจัยหลักๆเลยตอนนี้เรามาพูดในรายละเอียดกันแต่ละหัวข้อหนึ่งกามราคะ นะครับกามราคะนี้ก็คือว่า ชอบในเรื่อง อของสวยๆงามๆ ในในเรื่องของเพศตรงข้าม นะครับหลักๆเลยเป็นอย่างนี้นะ ส่วนเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องรองบางคนอาจจะชอบสะสมภาพสวยๆ เอ่อก็แล้วกันไปนะครับ เอ่อบางคนก็ อยากมีตุ๊กตาที่สวยไปประดับบารมีก็ก็แล้วกันไป นะครับบางคนก็เป็นคนเจ้าชู้ นะครับ เอ่อบางคนก็มีเมียมากมีผัวมากมากกว่าหนึ่งขึ้นไปก็แล้วกันอันนี้เรียกว่ากามราคะมาก นะครับเป็นประเภทจิตจิตมารประเภทหนึ่งคือทำให้ใฝ่ต่ำจิตมารนี่เป็นจิตใฝ่ต่ำนะครับมีแล้วก็ไม่พออยากมีอีกนะอืมทำนองนั้นนะ ข้อที่สองก็คือว่า มีความอิจฉาพยาบาทอาฆาต เห็นคนอื่นดีไม่ได้แล้วมันมันจะเป็นยังไงอ่ะ ถ้าเห็นคนอื่นได้ดีมันจะรู้สึกเดือดร้อนมากเลย <laughs> ทำนองเนี้ย ทุรนทุรายอยู่ไม่เป็นสุขนะจิตใจว้าวุ่นนะทำนองเนี้ย นะ บางคนก็อาฆาตกันด้วย วันพระไม่ได้มีผลเดียวเนี่ย ภาษาชาวบ้านจะพูดอย่างนั้นนะเออชนะเป็นพระอะไรนะแพ้เป็นพระชนะเป็นมารวันพระไม่ได้มีหนเดียวอ่าอย่าเผลอมานะถ้าทีข้าทีเองข้าไม่ว่าทีทีข้าเองเองอย่าบ่นนะ <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นนะก็คือการจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันนะนะครับ อันนี้นะอิจฉาพยาบาทอาฆาตเนี่ยนะครับ อ่าข้อที่สามก็คือว่า อ่าไม่มีความสุขนะ อ่าก็คือเป็นคนที่ ร้อนตลอดเวลาจิตใจจะรุ่มร้อนตลอดตลอดเวลานะทั้งทั้งที่ปกติแล้วควรจะมีความสุขนะ ถ้ารู้จักพอในสิ่งที่ตนเองมีอยู่เนี่ย มันก็มีความสุขได้แล้วล่ะแต่ว่าคนประเภทนี้เหมือนกับอืม น้ำนะนะน้ำที่ เดือดนะครับน้ำที่เดือดยังไงมันก็ฟุ้งมันมันเต้นตลอดเวลามีพลายน้ำผุดขึ้นมาจิตน้ำมันไม่สงบนิ่งนะครับเพราะว่ามันร้อนลน มีความร้อนก็เอาความร้อนไปใส่ จิตมารก็เช่นเดียวกันนะ มันจะไม่มีความสุขอะนะครับมันจะเต็มไปด้วย กิเลสนิวรณ์ห้าเนี่ย ติดตามมาตลอดเวลานะครับข้อที่สี่ มีความเห็นแก่ตัวแล้วก็ขี้เกียจ เอาเปรียบเนี่ยชอบ ชอบเอาเปรียบเขานะ ทำงานก็เอาเปรียบเขานะครับ ทำนองนี้เป็นต้นนะเห็นแก่ตัวแล้วขี้เกียจทำงาน แล้วก็มักจะโยนความไม่ดีไปให้คนอื่นเอาดี อ่าใส่ตัวนะครับเอา เอาชั่วใส่คนอื่นเอาดีใส่ตัวทำนองนี้เป็นต้นจะพบบ่อยๆนะ ต่อให้จะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่แก่ๆ เล่นการเมืองมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วจะเข้าโรงก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ดีนะครับเอาดีใส่ตัวนะครับเอาชั่วให้คนอื่น ข้อที่ห้า ปกปิดความชั่วของตนเอง ปกปิดเรื่องนี้ถนัดมากเลยปกปิดความชั่วของตนเองจิตมารนี้จะต้องสร้างภาพนะแล้วก็หลอกลวง ให้คนอื่นเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดีนะครับ ไม่ยอมรับในความบกพร่องของตนเอง ถ้าใครไปเปิดเผยความลับขึ้นมาเนี่ยก็จะโกรธมาก นะครับเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันทีแล้วก็จะเถียง ไม่ยอมยอมรับผิดนะนะประเภทจิตมารนะข้อที่หก หกเนี่ยจิตมารจะไม่ชอบคำวิจารณ์นะหรือคำแนะนำในทางที่เป็นความจริงนะ มันรับไม่ได้นะครับไม่ยอมรับความความเป็นจริง ฉัน จะต้องอีโก้ฉันต้องชนะฉันต้องอ่าถือมีมานะถือตนนะนะครับไม่ยอมลงให้ผู้อื่น ทั้งทั้งที่วังไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมันก็มีความจริงที่ต้องพิจารณา เราก็ไม่ยอมรับเนี่ยละจิตมารละนะครับข้อที่เจ็ด เอ่อจิตมารประเภทนี้ก็คือว่า ทำชั่วตัวเองทำชั่วนะครับแต่อยากได้ดี เช่นว่ามีสภาพจิตมาร แต่ว่าอยากไปนิพพาน เคยเจอไหม <laughs> ตัวเองรู้ตัวเองอยู่ว่าตัวเองเป็นจิตมารเป็นคนไม่ดี นะแต่ว่าเวลาไปพูดกับคนอื่นเนี่ยไปบอกกับคนอื่นนะบอก เออฉันอยากไปนิพพานในชาตินี้ฉันสละกิเลสแล้วฉันไม่หวังอะไรแล้ว นะแต่แต่อยากไปนิพพานลุงก็จะบอกว่าไอ้จิตประเภทนี้นะจิตเป็นอกุศลจิตมารเนี่ยมันไปนิพพานได้เหรอ มันไปไม่ได้นะครับ นะข้อที่แปด หมกมุ่นในโลกธรรมสี่คือลาภยศสุขสรรเสริญลาภก็คือเงินทอง ยศคือการงานฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานสุขก็สุขทางโลกนะนะกามโลกีสรรเสริญก็คือสรรเสริญทางโลกนะ แล้วว่าสร้างภาพ สร้างภาพในทางที่ว่าเป็นคนดี แต่จริงๆแล้วไม่ดีหรอกสำนองนี้นะแต่ให้คนอื่นเข้าใจว่าเออดีนะทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่เก้า ใช้บริวารเป็นเครื่องมือในการทำความชั่วด้วยวาจาคือไม่ยอมเขียนหรือเป็นลายลักษณ์อักษรนี่สั่งการด้วยเป็นลายลักษณ์อักษรนี่ไม่เอา พวกจิตมารเนี่ยจะชอบสั่งการด้วยวาจา เพื่อไม่ให้มีเอกสารผูกมัดตนเอง ทำนองที่เรียกว่าทำชั่วแล้วไม่มีใบเสร็จ พวกนี้ชอบมากถนัดมากนะครับ แลกเปลี่ยนกับความก้าวหน้าลูกน้องต้องทำงานให้ทั้งๆที่ไม่มีเอกสารกำกับมาสั่งด้วยวาจาลูกน้องต้องทำ ทำแล้วลูกน้องก็กลายเป็นแพะรับผิดไงตัวเองก็ลอยลำนะครับเป็นคนดีในสังคมต่อไป ลูกน้องก็ถ้าไม่ถูกจับได้ก็จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไม่ว่างานราชการหรือเอกชนก็แบบเดียวกันนะครับแพทเทิร์นเดียวกันนะอืมทำนองนี้เป็นต้น นี่คือพฤติกรรมของจิตมารประเภทหนึ่งนะ ข้อที่สิบ สร้างความเด่นดังหาแสง พวกจิตมารนี้จะต้องอาศัย ความนิยมหลงผิดในมวลชนเนี่ยมา support ตนเองมาคุ้มครองเป็นเกราะป้องกันตนเอง ให้พ้นจากเงื้อมือกฎหมาย กฎหมายบางทีก็ทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เพราะว่าความนิยมของประชาชนมันมีเยอะทำนองนี้ทำนองนี้เป็นต้น เราจะเห็นว่า ไอ้นักการเมืองหรือผู้มีชื่อเสียงในสังคมเนี่ยหลายคนเลยนะ ทำความผิดเนี่ยแต่ว่าไม่ถูกลงโทษตามกฎหมาย นะครับเพราะว่าอยู่ในความนิยมของประชาชนเนี่ยเป็นเกราะกำบังอยู่ พวกนี้ก็จะต้องเอ่อทำตัวยังไงก็ได้ให้เป็น รูปลักษณ์ที่มี Public Figure รูปลักษณ์ที่ปรากฏต่อสาธารณะในทางที่เป็นพระเอกนางเอกอ่ะ คนดีของสังคม คนที่เชื่อถือได้ไม่ทำความชั่วหรอกในทำนองนี้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะคุ้มครองให้พวกนี้ได้ทำความชั่วกันต่อไปนะครับ ข้อสิบเอ็ด มีความสุขในการกลั่นแกล้งทำลายคนอื่นที่ตนไม่ชอบ เหมือนกับ คนบางคนน่ะนะมีมีฐานะดีลุงก็เคยเห็นเห็นอยู่ในวิดีโอบ่อยๆนะ เข้าไปในห้างสรรพสินค้ามันจะต้องขโมยของออกมาจนได้ละ ไม่มากก็น้อยพอมันขโมยของออกมาได้แล้วมันก็กระดิกกระด้าหัวเราะกันมีความสุข ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ ทั้งที่มันไม่จำเป็นต้องไปขโมยของหรือทรัพย์สินในห้างสรรพสินค้าเพราะว่าเขาก็มีฐานะดีมีอันจะกินอยู่แล้วแต่นี่เป็นเป็นนิสัยของเขาเนี่ยครับ นะมันต้องทำความชั่วอย่างนี้ไง กลั่นแกล้งทำลายคนอื่น และจะมีความสุขนะอืม ข้อสิบสองไม่ให้ความยุติธรรมกับคู่แข่งคือเอาเปรียบคู่แข่งนั่นเองถ้าจะแข่งขันกันอย่างความเป็นอย่างเป็นธรรมเนี่ย ทำไม่ได้เพราะว่าพวกนี้จะสู้คู่แข่งไม่ได้นะครับ อืมก็เลยต้อง อาศัยการได้เปรียบกิจการผูกขาดเป็นตัวอย่างของคนประเภทนี้นะครับไม่แฟร์ การแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมไม่เป็นธรรมพวกนี้ชอบมากนะครับ เอ่อล็อกสเปคเนี่ยนะเล่นพวกเล่นพ้องหัวกันนี่ก็ใช่นะครับข้อสิบสาม เมื่อถูกจับได้ว่าทำความผิดก็จะเรียกร้องขอความเห็นใจ หรือปฏิเสธไว้ก่อน เว้นแต่ว่าจำนนด้วยหลักฐานเท่านั้นนะครับ บางรายเนี่ยถ้าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทาง ทางด้านสาธารณะเนี่ยก็มักจะหาทางออกว่าไม่ได้พูด ไม่ได้ทำตามที่ผู้คนเขารู้เห็นกันถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานบันทึกไว้ใน สื่อมวลชนก็ตามแต่นะเป็นวิดีโอบ้างเป็นหนังสือพิมพ์บ้าง ทำนองเนี้ยก็ยังอุตส่าห์พูดว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้พูด นะครับนักนักข่าวเอาไปลงกันเองทำนองเนี้ยนะแต่ตอนนั้นน่ะหลายเดือนที่แล้วมาเนี่ยตัวเองไม่ได้แก้ข่าวนี้นะ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเอ้ยที่ที่นักข่าวไปลงไว้ไว้เนี่ยมันไม่เป็นความจริง แต่พอมีเรื่องมีราวขึ้นมาก็จะปฏิเสธอย่างนี้ทำนองนี้นะครับให้ดูไว้รู้ให้รู้ไว้ไว้เลยว่านี่แหละคือประเภทหนึ่งของจิตมาร ข้อสิบสี่ ไม่เข็ดหลาบในการทำความชั่ว เมื่อมีโอกาสก็จะทำความผิดซ้ำๆกันอีกเรียกว่าถูกครอบงำด้วยพลังงานซาตานหรือจิตมารโดยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าพวกนี้จะไม่รู้ตนนะเพราะมันถลำลงไปลึกมากทำจนชิน แล้วก็เข้าใจว่าตัวเองสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย มันไม่มี ข้อเสียอะไร มันเป็นเรื่องของ อภิสิทธิชนที่ว่าฉันทำได้เธอทำไม่ได้ฉันได้ดีกว่าเธอทำนองนี้เป็นต้นเป็นมิจฉาทิฏฐินะครับ นั่นแหละข้อสิบห้า ดูถูกดูดูหมิ่นคนที่ด้อยในโลกธรรมสี่ว่า ต่ำกว่าตน มีมานะยกตนข่มท่านนะครับ ใช้ วัตถุนิยมมากกว่าศีลธรรมประจำใจ ในการดำเนินชีวิต เห็นวัตถุนิยมเนี่ยเป็นสำคัญกว่าศีลธรรมประจำใจหรือคุณธรรมประจำใจ หรือ สำคัญกว่าศาสนาที่ตัวเองศรัทธานับถืออยู่ นะครับ ข้อสิบหก ประเภทมือถือปากเออมือถือสากอ่ามือถือสากปากถือศีล ประเภทปีศาจจิ้งจอก ต่อหน้ามาพับรับหลังตะโก ชอบนินทาว่าร้ายผู้อื่น อันนี้คือคนดีไม่จริง นะคนที่ไม่ดีจริงอ่ะนะครับไม่ดีจริงนะ จะมีอยู่ก็ลองสำรวจตนเองดูว่าเราเป็นคนอย่างนี้ไหม นะนะครับถ้าเราไม่ใช่คนอย่างนี้ก็ เราก็หลุดรอดไปข้อหนึ่งนะ ข้อสิบเจ็ดสุดท้ายแล้วเนี่ย ปรมาปรมาจารย์ปรมาจารย์คืออาจารย์ของอาจารย์จิตมารคือปอบ นะครับปอบพวกนี้เป็นสาวกของปอบจะโดยสมัครใจหรือ ไม่ได้สมัครใจก็ตามนะ นะครับดิ้นไปเรื่อยเหมือนปลาไหลใส่สเก็ต <laughs> เหมือนกับศรีธนญชัยหรือตะแบงใช้คำว่าตะแบงนะครับดิ้นไปเรื่อยนะครับ ปอบนี่เป็น เป็น ทูตผีปีศาจประเภทหนึ่งนะเป็นปีศาจประเภทหนึ่งเป็นสาวกของพญามาร ซึ่งปราบได้ยากที่สุดนะ ปอบเนี่ยนะ เป็นสุดยอดผีที่ปราบยากยากมากที่สุด The Exorcist ในในหนังฝรั่งยังสู้ปอบไม่ได้นะ ปอบนี่หนักกว่านี้เยอะ <laughs> เอาละนะครับ โอเค ลุงก็คงจะจบไว้จะเป็นเท่านี้นะฟังฟังเอาไว้ อ่ะเอาไว้ตรวจสอบตนเองดูว่าตัวเองมีคุณสมบัติสิบเจ็ดข้อเหล่านี้หรือเปล่านะครับถ้ามีก็รีบกำจัดออกไปเพื่อที่จะได้ ไม่เอาอกุศลติดตัวเป็นวิบากกรรมไปนะในเวลาที่เราจะตาย สวัสดีครับ